พี่น้องพอแล้ว
ได้ยัง โอ้ยสวยจัง
เนาะ พออีกแล้วพี่น้อง ควัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้องหามันออกเป็นมูอยู่นี่ พี่น้อง เห็ดแครอทจ้ะ นี่ พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ เห็ดผึ้งหวาน นี่ ออกดอกน้อยๆยี่แม่ขวานดอกเห็ดผึ้งหวานไหม นั่น นั่นดอกนึง ปาดดอกงามงามพี่น้องมึงแน่ผู้ดอกคนเก็บก็งามเนาะ
จ้ะงามเลย
เอามือ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เดี๋ยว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 โมเมนต์ปูละถ่ายรูปก่อน ถ่ายคนเก็บพร้อม เอ้าแม่มันคือบ่เห็นแฮะ หนึ่งสองสาม อ้าวเก็บปัดที่ไหนเก็บ ปาดพี่น้อง ดอกดอกงามงามมึงนะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยว
โอ้
ปาดที่ตัวไป
มันไม่ มันสวยอยู่แต่ว่าไม่อยากเอาอ่ะ
เบิ้งเบิ้งผุดอ่ะ เออ งามคักพี่น้องมึงเนี่ย
นี่จ้ะ
เอามามาปาดมาปาด ปาดขาใส่ตา อันนี้ดอกเขาอันพี่น้อง ปาดขา
โอ้
อุ้ยงามงามพี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ย มึงสไตล์พินนี่นี่ โอ้ยเอาใส่กันเลี้ยงกัน เออ สไตล์พินพี่น้อง นี่นะคนเก็บได้ดิเนี่ย
คนหมานค่ะ
หมาเนี่ยเนี่ย เอาปาดซาขาใส่ตาปะดิเนี่ย ได้วได้พี่น้องเนี่ยมะเพิ่งสิเข้ามาดิเนี่ยพี่น้องนี่
ท่านละฮอด
ได้แล้วนี่มา
เครื่องชั่วโมง
เออ อุ้ยหมานคักหมานคักมือนี่นะ เห็ดมึงสิออก มันออกเดือนนั้นนี่ล่ะ
อยากได้ยังซี่เลย
ฮะ
อยากได้ยังแต่ยังซี่
บอมันอันนั่นไหมมันอัน นั่นได้ดอกหนึ่งอะนั่น
เออแม่นเอาแม่น
มันออกกันนี่พี่น้องมันออกเดือนนั่นเขาเอิ้นหยังอะ
หนาวหนาว
หน้าหนาวนี่ไหม
ช่วง
ตุลานี่ไหมอืม
ใบไม้ร่วงใบไม้ร่วง
ตุลาเก็บเก็บเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งกรอบ
นั่นไงดอกหนึ่งอะเห็นไหมมินิ
โอ
ลูก้มันอะ
ย ชอบเลยอย่างเงี้ย
น่ารักจังเลย เอาปาด
เนาะ
ปาดใส่ตาปาดที่นี่
เอากัน
เนี่ย เอาใส่ตะกร้า เอาทั้งขางมันยังสิก็เอาออกน้ำแน่เนี่ย นี่ ใส่ตา พูดเอาเบิ่งเขาปาดไปสิเนี่ย
แม่น
เนี่ยโอ้แสดงว่าป้านี่เห็ดออกหลายพี่น้อง เห็นตะขาเต็มอยู่
พี่อ้วนเพิ่งสิมา
ไง เห็ดทาน ดอกตุ่มๆไม่กี้ไม่แกะพี่น้อง อันนี้เอ้าว้าวว้าวกวน เฮ้ย
เอ้า
เห็ดผึ้งหวานพี่น้องอันนั้นตุ๊ปูนั่นอีหยังนั่นน่ะ
สิแม่นคือกันตัวนี้โอ้เห็ดอันนี้เห็ดดิน
อืมมึงมึงพี่น้องตะอ่อนซ้อน
เห็ดบ่แม่น
มึงแหน่ พี่น้องเอ้ยแสดงว่าสิออกหลายอยู่พุ่นทั้งพุ่นน่ะ
อุ๊ยเห็ดเยอะเห็ดเยอะมาก
เออ ไป
มันมัน
นี่พี่น้องมานมานแล้วพี่น้องมานแล้วพุ่นพุ่นพุ่น